ว้าว พี่ภู
สวัสดีครับวันนี้ภู
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ไหนกัน
วันนี้ ส้มตำสไล้เดอร์ครับ
ส้มตำสไล้เดอร์นะวันนี้พา
มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำค่ะเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะ
และเขามีที่เล่นให้ทรายด้วย
มีมีมีตรงนี้มีที่เล่นทราย
แล้วก็มีจุดถ่ายรูป
มี มามีจุดถ่ายรูปสวยๆดูนางแบบของเราสวยเชียวเห็นไหม นี่นางแบบของเราสวย นี่ไงพักผ่อนอยู่นี่ นี่นี่เนาะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลาดาว
ปลาดาวพี่ภูนั่งสิขวัญจ๋า ดูขวัญลูก
แม่ปลากระลา
ครับมา ถ่ายรูปไหมภูดูหมวกดิ ภูใส่หมวกสิ
ตัวเป
หน้าพี่ภูอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ภูก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วครับ
ภูเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะไหนดูซิ
เสร็จแล้ว
ขวัญจ๋า ไหนดูซิขวัญจ๋า
อันนี้เป็นฝั่งอันนี้เป็นฝั่งผู้ใหญ่นะมันลึกเดี๋ยวภูต้องไปฝั่งนู้น
ขวัญมองอะไรอยู่ขวัญจ๋าไหนขวัญเต็มเตรียมชุดเรียบร้อยเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อย
แม่ แม่แต่ภูแต่ตรงนี้มันเป็นโซนผู้ใหญ่ตรงนู้นเป็นโซนเด็กตรงนี้น้ำมันลึก
ตรงนี้เป็นโซนของผู้ใหญ่นะคะเราต้องข้ามไปฝั่งโน้น
ใช่
นู้นนะคะเป็นโซนเด็ก
แต่เพราะว่าน้องตัวเล็กด้วยภูก็ต้องดูแล
ใช่ครับไปเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งโน้นกันนะคะ
ไปกันไหม ไปกัน
เอาเลย จุ๊ง เห็นไหม ขวัญด้วยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องรอน้อง ขวัญกระโดด อ่า ภูหนูลงได้ ว้าวขวัญจ๋า
กลัวตกอ่ะ
มาเลย ด้านเห็นไหมดูจาเปไปนู่นแล้ว ไม่เป็นไรภูไปเลย ขวัญ
ตัวเนี้ย
เอาเอาแก้วเดียว เอาภูไม่ใส่เหรอภูใส่ไหม นั่นพี่ภู ภูใส่ไหม ไปไปขึ้นเล่นสไลเดอร์แล้วไปเลยไปเลย
ไปไปเลยไปสองคนเลย
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปด้วยกันเลย ขวัญจะลงไหม ขวัญไม่ยอมลงค่ะ
ฝั่งภูมันเร็วจังเลยอ่ะ ฝั่งนู้นมันช้า
สนุกไหมสนุกไหม สนุกไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวอ่าใช่เห็นไหมหนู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 
มาไหมยืนดิ
หนูต้องกอดอกนะใช่ไหมไปไปอีกรอบนึง อีกรอบแม่แม่ปล่อยหนูนะแล้วหนูว่ายน้ำดีดขาเลยนะ พี่พุ้ย
ถ้าไม่ปล่อยป้ามาปล่อยซูซี่มันก็ มันก็ลอยอยู่
ใช่ ขวัญแม่ปล่อย อ้าว ว้าว
ขาดิขาด้วย
ดีขาดีขาดีขา ดีขาดีขา ดีขาก้ม อ้าเก่งเก่งเก่ง กลัวไหมสนุกไหม
พี่ภูไปนู่น
갑자기 내게 나타나준 너
รอพี่ภูมาแล้วรอพี่ภูมาแล้ว
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
ใช่ไหมอ่ะสนุกเอาอีกรอบ
Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는 데 I'm going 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 crazy.
นอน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 
I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
อย่ามาเลยอย่ามาเลย
สำหรับร้านส้ม ส้มตำสไลด์ด้วยค่ะ อยู่จังหวัดลำพูนอำเภอ
อำเภอเมืองตำบลเหมืองง่าอำเภอเมืองจังหวัด
ตำบลเมือง ลำพูน
จังหวัดลำพูนนะครับ
ตอนนี้ผมก็เล่นน้ำจนเหนื่อยมากเลย
ใครๆที่ผ่านมามาเที่ยวลำพูน
แดดก็ร้อน ก็ ก็อย่าลืมมาแวะนะคะ
ที่ไหนนะ
ที่ส้มตำสไล้เดอร์ครับ
ครับผมสนุกเลยใช่ไหม
ใช่สนุก
ไหนบอกว่ากลัว
โอ้โห
ไม่กลัวแล้วใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้เราก็เหนื่อยกันมากแล้ว
เหนื่อย และน้องก็ง่วงด้วยและน้องก็อยากกลับด้วย
น้องง่วงแล้ว ครับ
แต่ภูไม่อยาก
อ้าวงั้นครูก็ไปเล่นต่องั้นแม่ก็พ่อก็จะกลับ
ไม่เอา
<laughs>
แล้วภูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการนั่งที่ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับ